ครับ ห้องนอน ไฮไลท์ ไฮไลท์ เย้ สระว่ายน้ำเป็นไงครับ งดงาม แน่ วนไปรอบแล้วครับ เป็นยังไงบรรยากาศสุดยอด อยากจะกระโดดลงไปเลยครับณเวลานี้ เดี๋ยวเราจะกลับมา ว่ายน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราสมัครพรรคพวกก่อนนะครับ ริมทะเล ริมทะเลเดินไปทางโน้นนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินริมทะเลกันนะครับ กลับมาที่ห้อง เดินเข้ามา ก็ เดินออกไปก็สามารถ ลงไปสระว่ายน้ำแบบเลยได้เลย ว้าว